สวัสดีค่ะวันนี้เรามาต้มจืดหน่อไม้สดนะคะ นี่นะคะหน่อไม้นะคะ เราลวกสองน้ำนะคะ เอาไปต้มสองน้ำนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ จะไม่ให้เขาขมนะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ก็ไก่ลวกแล้วนะคะ นี่ใบแมงลักนะคะ แล้วก็นี่นะคะ หม้อนะคะจะเอาเอาต้มใส่เครื่องปรุงใส่กระเทียม เครื่องปรุงรสเรียบร้อยในหม้อนี้ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเอาหม้อนี้ไปตั้งพอเดือดปุ๊บนะคะ เราเอาเอาเนื้อไก่นี้ใส่นะคะ แล้วก็ใส่ด้วยหน่อไม้สดนะคะ นี่นะคะ ใบแมงลักนะคะ เราจะมาใส่ให้มีกลิ่นหอมนะคะ ใส่ในหม้อนี้นะคะ ไปทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเอานี่เอาไปตั้งเตาไว้แล้วนะคะ นี่นะคะหม้อนี้ตั้งเตาเดือดเมื่อไหร่เราก็จะเอาไก่ใส่แล้วก็เอาหน่อไม้ เอาหน่อไม้สดนะคะ ที่เราลวกแล้วนะคะ ต้มแล้วนะคะ ต้มต้ม สองน้ำเลยนะคะค่ะไปทำกันได้เลยนะคะ เราก็จะเอาไปตั้งเตาแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าฟันมันจะเยอะ มองไม่ชัดนะคะ ค่ะ ค่ะเดือดเยอะๆค่ะ แล้วเราใส่ใบนี่นะคะ ใส่ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักบ้านนะคะปลอดสารพิษ ใส่ไว้ค่ะ จะมีกลิ่นหอมมาก นี่ค่ะ จะดูว่าน่ากินนะคะ ใส่ไปอะค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ต้ม ต้มจืดนะคะ ต้มจืดหน่อไม้ สดนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ